เฟิร์นเอ้ย หนูมานั่งเทรอแล้ว <laughs> หนูมานั่งเทรอแล้วค่ะพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นมายัง พี่เฟิร์นมายังคะ ไอ้ยะ อะเรียกเลยนะ เรียกเลยนะ เรียกเฟิร์นสิจะไปแอ๊กแอ๊กอะไร มันเอ้ย <laughs> ไอ้ตลกเอ้ยไอ้หมาตลก หมาตลกเอ้ย หมาตลก